สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาข้อหารือภาษีอากรในเรื่อง ภาระภาษีตามประมวลรัษฎากรของกองทุน ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ วงเล็บสอง มาตรา ห้าสิบ วงเล็บหนึ่ง มาตรา หกสิบหก มาตรา เก้าสิบเอ็ดทับสอง วงเล็บห้า และมาตรา หนึ่งสองหนึ่ง แห่งประมวลรัษฎากร ข้อหารือมีรายละเอียดดังนี้ครับ หนึ่ง กองทุนจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดตั้ง และมีฐานะเป็นนิติบุคคล ตามพระราชบัญญัติจัดตั้ง กองทุนไม่ได้เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือภาษีธุรกิจเฉพาะ สอง กองทุนมีอำนาจกระทำกิจการต่างๆ ภายในขอบแห่งวัตถุประสงค์ตามพระราชบัญญัติจัดตั้ง โดยให้ผู้ดำเนินการโครงการกู้ยืมเงินไปแล้วเป็นจำนวนหกราย ในอนาคต กองทุนมีแผนที่จะนำที่ดินซึ่งเป็นทรัพย์สินของกองทุนไปหาผลประโยชน์ โดยโดยอาจนำออกให้เช่าหรือขาย ซึ่งเป็นไปตามประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุน สาม กองทุนขอหารือดังนี้ สามจุดหนึ่ง ได้รายได้จากการดำเนินกิจการต่างๆ ตาม สอง จะมีภาระภาษีตามประมวลรัษฎากรหรือไม่อย่างไร สามจุดสอง กรณีกองทุนจ่ายค่าเบี้ยประชุมให้แก่คณะกรรมการบริหารกองทุน จะต้องหักภาษีเงินได้หน้าที่จ่ายตามมาตรา ห้าสิบ แห่งประมวลรัษฎากรหรือไม่อย่างไร สามจุดสาม กรณีกองทุนซึ่งมีสถานะเป็นหน่วยงานของรัฐ ได้ทำสัญญากู้ยืมเงินตามสองนั้น กองทุนมีหน้าที่ต้องยื่นแบบขอเสียอากรสแตมป์เป็นตัวเงิน อสสี่ หรือไม่อย่างไร แนววินิจฉัยมีดังนี้นะครับ หนึ่ง กองทุนเป็นนิติบุคคลตามพระราชบัญญัติจัดตั้ง ไม่เข้าลักษณะเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลตามมาตรา สามสิบเก้า แห่งประมวลรัษฎากร จึงไม่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลตามมาตรา หกสิบหก แห่งประมวลรัษฎากร สอง กรณีกองทุนได้รับดอกเบี้ยจากการให้กู้ยืมเงิน เข้าลักษณะเป็นการประกอบกิจการโดยปกติเยี่ยงธนาคารพาณิชย์ตามมาตรา เก้าสิบเอ็ดทับสอง วงเล็บห้า แห่งประมวลรัษฎากร จึงมีหน้าที่ต้องจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะ และต้องนำรายรับที่ได้รับในแต่ละเดือนภาษีไปคำนวณเสียภาษีธุรกิจ โดยยื่นแบบแสดงรายการภาษีธุรกิจเฉพาะเป็นรายเดือนภาษี ไม่ว่าจะมีรายรับในเดือนภาษีหรือไม่ก็ตาม และสัญญากู้ยืมเงิน เป็นตราสารที่ต้องเสียอากรแสตมป์ตามลักษณะแห่งตราสาร ห้า แห่งบัญชีอัตราอากรแสตมป์ ส่วนกรณีที่กองทุนมีแผนที่จะนำทรัพย์สินของกองทุนไปหาผลประโยชน์นั้น เนื่องจากกรณีดังกล่าว เป็นการหารือปัญหาข้อกฎหมายจากข้อเท็จจริงที่ยังไม่เกิดขึ้น จึงไม่อาจพิจารณาตอบในประเด็นนี้ได้ สาม กรณีกองทุนจ่ายค่าเบี้ยประชุมให้แก่คณะกรรมการบริหารกองทุนนั้น ค่าเบี้ยประชุมดังกล่าวเข้าลักษณะเป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ สอง แห่งประมวลรัษฎากร กองทุนผู้จ่ายเงินได้มีหน้าที่ต้องหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายไว้ทุกคราวที่จ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตรา ห้าสิบ วงเล็บ หนึ่ง แห่งประมวลรัษฎากร สี่ สัญญากู้ยืมเงินเข้าลักษณะเป็นตราสารที่ต้องเสียอากรแสตมป์ตามลักษณะแห่งตราสาร ห้า แห่งบัญชีแห่งบัญชีอัตราอากรแสตมป์หากกองทุนเป็นผู้ให้กู้ มีการใช้ทุนหรือทุนหมุนเวียนเพื่อประกอบการพาณิชย์ การทำสัญญาให้กู้ยืมเงินดังกล่าว ย่อมไม่ได้รับยกเว้นอากรแสตมป์ตามมาตรา หนึ่งสองหนึ่ง แห่งประมวลรัษฎากร หากกองทุนซึ่งเป็นซึ่งเป็นผู้ให้กู้ มีการใช้ทุนหรือทุนหมุนเวียน เพื่อประกอบการพาณิชย์ การทำสัญญาให้กู้ยืมเงินดังกล่าว ย่อมไม่ได้รับยกเว้นอากรแสตมป์ตามมาตรา หนึ่งสอง